ก็สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนช่องและติดตามรับชมจนมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ
ในจากคลิปที่แล้วโทเนสได้โดนดัมราด้าจัดการ เขาก็ได้พูดว่าบ้าหน้าคุณแข็งแกร่งขนาดนี้ และดัมราด้าก็พูดว่า ฮู้ไม่ไหวไม่ไหวการตัดสินคนเท่าที่เห็น มันเป็นความถือดีที่คนแข็งแกร่งเท่านั้นที่จะมีได้นะ หรือว่านี่เป็นเพราะว่าฉันจ้างมาเป็นคนคุ้มกัน ก็เลยเข้าใจผิดว่าตนเองแข็งแกร่งกว่างั้นเหรอ ระหว่างที่ดัมราด้าพูดเช่นนั้นโทเนสก็ยังคงกระอักเลือดอยู่อย่างนั้น และดัมราด้าก็ได้พูดต่อ ฉันก็บอกแล้วว่าให้เธอแข็งแกร่งขึ้น มนุษย์น่ะดูถูกไม่ได้นะ ต่อให้ไม่พึ่งพา skill แต่ถ้าฝึกฝนก็แข็งแกร่งขึ้นมาได้ถึงไหนถึงกัน เหมือนฉันไงเนอะ ทันทีที่พูดเช่นนั้นดัมราด้าเขาก็ได้ตวัดเท้าของเขาไปยังด้านหลัง โดยที่ไม่ได้หันไปมอง ผู้ที่ลอบโจมตีที่คิดจะเล่นงานดัมราด้าจากด้านหลัง ก็ได้ถูกลูกเตะนั่นซัดเข้าไปที่ลำคอ โดยไม่ทันได้ตอบสนองจนกระดูกหักจนถึงแก่ชีวิต แม้จะต้องถูกฆ่าอย่างน่าสมเพชแต่เขาก็เป็นหนึ่งในผู้ที่แข็งแกร่งที่ยูกิยอมรับ อาริออสนั่นเอง อาริออสมี unique skill นักฆ่า มีความสามารถพิเศษ เคลื่อนที่ไร้เสียงและอำพรางตัวตน ซึ่งมันก็เหมาะแก่การลอบสังหาร มันเป็นโครงสร้าง skill ที่เน้นการฆ่า และเป็นผู้ที่มีฝีมือที่คู่ควรแก่การจัดลำดับที่ 44 ทั้งที่การต่อสู้กับมนุษย์ก็เป็นงานถนัดของอาริออสแท้ๆ แต่กลับถูกดัมราด้าสังหารทิ้งซะอย่างง่ายดาย และต่อมาดัมราด้าก็พูดอีกว่า ถึงจะพึ่งพาแต่ skill แบบนี้ไม่ได้ แต่สิ่งที่ต้องพึ่งพาในเวลาสำคัญก็คือ กายและใจของตนที่ขัดเกลามาต่างหาก แต่ถึงฉันจะพูดไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรกับพวกเธอล่ะนะคำพูดของดัมราด้าก็ช่างเสียดแทง ต่อผู้คนที่ไม่เคยได้ถูกเหยียดหยามกระทั่ง จากครูผู้ฝึกสอนการต่อสู้ พอได้ยินแล้วก็พากันโกรธจัด ยกขึ้นหน้าการกับความคิดเห็นที่เหมือนกับว่าถูกคนอ่อนแอได้สั่งสอนเอา ทุกคนก็พากันของขึ้น แผ่จิตสังหารใส่ดัมราด้า ระหว่างนั้นโยกิก็ยังคงวิเคราะห์สถานการณ์อย่างใจเย็นต่อไป และแล้วก็ได้ข้อสรุปหนึ่งออกมา โยกิก็คิดว่านึกแล้วเชียวดัมราด้าไม่ได้หักหลัง แต่ถูกใครบางคนควบคุมอยู่ อาเรออสเป็นทหารรักษาพระองค์ ก็จะเป็นไปได้ว่าเป็นฝ่ายของจักรพรรดิหลักฐานคือทั้งที่ไม่ได้ฆ่าโทเนส แต่กลับไม่ปราณีอาเรออสนั่นแหละ สรุปคือ แม้จะยังคงเหลือความนึกคิดของตนเองอยู่ แต่ก็ทำอะไรที่ส่งผลเสียต่อผู้ที่ควบคุมไม่ได้อย่างนั้นสินะ คนที่ควบคุมดัมราด้าคงเป็นผู้ควบคุมที่แข็งแกร่งมาก แต่ถึงอย่างนั้นดัมราด้าก็ยังคงพยายามขัดขืน เพื่อบอกสถานการณ์ให้โยกิที่กำลังหาทางได้รับรู้ การสรุปนี้นำโยกิไปสู่ทางออกที่เหมาะสมที่สุด และในตอนนั้นโยกิก็ได้พูดว่า เอ้าทุกคนสนใจหน่อย จากนี้ไปเราจะถอยกัน สิทธิ์ขาดจะอยู่ที่คากาลิ เราจะรีบไปรวมตัวกับกองพลผสมกัน พอโยกิพูดเช่นนั้นอาเรียก็พูดว่าบอสไม่จำเป็นต้องหนี ขอแค่เก็บคนทรยศได้แล้วลงมือตามเดิม เขาก็ยังพูดไม่จบโยกิก็ได้พูดว่าไม่ได้หรอก โยกิก็ได้ปฏิเสธข้อเสนอของอาเรียอย่างเด็ดขาด แม้จะยังคงมีรอยยิ้มอย่างสบายๆเหมือนทุกที แต่กลับกวาดสายตามองสมาชิกทุกคนด้วยสายตาที่จริงจัง และโยกิก็พูดอีกว่าเป้าหมายของดัมราด้าก็คือถ่วงเวลา เพราะงั้นถึงได้อธิบายเสียยืดยาว เขาก็คงจะยอมให้ทำแบบนั้นละมั้ง พอโยกิพูดจบคาการิก็พูดว่า ยอมให้ทำเหรอคะ คาการิก็ถามมาและโยกิก็ได้พยักหน้าพลางยืนยันว่าใช่แล้วดัมราด้าไม่ได้หักหลัง แค่ถูกใครบางคนควบคุมอยู่ แล้วเจ้านั่นก็คงตั้งใจจะถอนรากถอนโคนพวกเราไงล่ะ พอได้ฟังคำพูดของโยกิก็ได้เกิดปฏิกิริยาหลายอย่าง แต่ดูเหมือนว่าจะทำให้พวกพ้องกลับมาเยือกเย็นได้อีกครั้ง แล้วได้ข่มจิตสังหารที่มีต่อดัมราด้าลง แล้วเบนสายตาไปรวมที่คากาลีซึ่งเป็นผู้ช่วย คากาลีเองก็ได้ตัดสินใจแบบเดียวกันกับโยกิ สัญชาตญาณก็ได้ร้องเตือนภัยไม่หยุดทำให้คากาลีก็ตระหนักได้ว่าสถานการณ์ในตอนนี้มันเสี่ยงขนาดไหน และพอได้ยินยูกิชี้แนะให้เห็น ก็ได้เข้าใจว่าตนก็ควรจะทำอะไร สถานการณ์ก็ได้บีบคั้นไม่ใช่เวลาที่จะมาโต้แย้งคำสั่งของโยกิ คากาลิจึงได้เริ่มเคลื่อนไหว โยกิก็ได้พูดว่าเราจะทิ้งที่นี่ และมุ่งหน้าไปยังค่ายของกองพลผสมกันค่ะ พอคากาลิพูดเช่นนั้นก็ได้มีคนพูดว่าแต่ว่าแล้วท่านโยกิล่ะ พอโยกิได้ฟังคำถามนั่นก็ได้พูดว่าไม่ต้องห่วงผมหรอกนะคิดว่าดัมบาน่าคงไม่ยอมให้หนีไปด้วย ต้องมีคนรับมือ ดังนั้นไปซะ โยกิก็ได้หันหลังให้กับทุกคนแล้วได้เผชิญหน้ากับดัมราด้า และพวกเขาก็พูดกันว่าไปละนะรับทราบ ทุกคนก็ได้ตระหนักถึงสิ่งที่ตนควรจะทำดัมราด้าก็เป็นคนทรยศหรือเปล่า เรื่องพันนั้นจะเป็นยังไงก็ช่างมันแล้ว พอได้เห็นแผ่นหลังของยูกิก็รับรู้ได้ถึงการเตรียมใจนั่น สิ่งที่ควรทำในตอนนี้ไม่ใช่การโต้วาที แต่เป็นการกระเสือกกระสนเพื่อเอาชีวิตรอดให้ได้ เหล่าผู้ที่แข็งแกร่งอย่างพวกเขาก็ได้เข้าใจดี อาเรียก็ได้ช่วยแบกโทเนสที่ล้มอยู่ ให้ผู้หญิงตัวเล็กมาแบกผู้ชายร่างโต มันก็อาจจะดูน่าขัน แต่ก็ไม่มีใครได้มาหัวเราะ เพราะผู้ใช้เวทมนต์รักษาก็เยียวยาให้โทเนสไปพลางตามหลังพวกเขา จากนั้นในพริบตาก็ได้กลืนหายไปในความมืดของรัตติกาล ไม่กี่วินาทีต่อมาในที่ประชุมอันกว้างขวางก็เหลือเพียงแค่โยกิกับดัมราด้า และต่อมาดัมราด้าก็ได้พูดว่าหนีไปตอนนี้มันก็สายเกินไปแล้วละมั้งครับ ท่านชอบมาตกม้าตายตอนจบทุกที ท่านโยกิก็ประมาทสำนักหน่วยข่าวกรองมากเกินไปแล้วครับ พอนี้เช่นนั้นโยกิก็ตอบว่าก็อาจจะนะแต่ว่าถ้ากระเสือกกระสนก็อาจจะมองเห็นทางรอดขึ้นมาก็ได้นี่ พอโยกิพูดเช่นนั้นดัมราด้าก็ตอบว่าน่าขันนี่ไม่ใช่การละเล่นของเด็กนะครับ และโยกิก็ตอบว่านั่นสิ ผมน่ะนะเอาจริงเสมอแหละ แต่ดัมราด้าก็ยังคงพูดอีกว่า เรื่องเพ้อฝันที่ว่าจะครองโลกนั่นเหรอครับ พอได้ยินเช่นนั้นโยกิก็ตอบว่าแน่นอนนายเองก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอ พอได้ยินดังนั้นดัมราด้าก็ได้หัวเราะด้วยความพึงพอใจจากก้นบึ้งของหัวใจว่าใช่มันถูกต้องตามนั้นเลย ยูกิคามุระซากะเป็นเจ้านายที่ดีสำหรับดัมราด้าอาจจะมีความคิดที่หล่อแหละเหมือนเด็กๆอยู่บ้างแต่ก็มีด้านที่เลือดเย็นอยู่เช่นกัน ช่างวางแผนไม่เคยทำให้ดัมราด้าได้รู้สึกเบื่อเลย เพราะฉะนั้นดัมราด้าจึงได้เชื่อใจยูกิว่าจะต้องมองออกแน่ๆเรื่องที่ตนถูกคอนโดควบคุมอยู่ ความภักดีที่ดัมราด้ามีต่อจักรพรรดิลูเดล่านั้นก็เป็นของจริง แม้จะยอมรับในตัวของโยกิแต่ก็เทียบไม่ได้กับความรู้สึกที่มีต่อลูดาร่า เดิมทีก็ไม่มีใครให้เทียบอยู่แล้วจักรพรรดิลูดาร่าคือทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับดัมราด้าและดัมราด้าก็ได้เคลื่อนไหวตามสัญญาที่ให้เอาไว้กับลูดาร่าการทำสัญญานั้นให้บรรลุนี่แหละคือเป้าหมายที่ดัมราด้าเอาชีวิตมาเป็นเดิมพัน ดัมราด้าก็ได้รู้จักกับลูดาร่ามาเป็นเวลานานกว่าคอนโด เพราะฉะนั้นจึงปฏิเสธไม่ได้ว่าเขาประมาทเพราะคิดว่าคอนโดนั้นก็คงจะไม่ลงมือกับดัมราด้าดัมราด้าก็รู้ตัวดีว่าถูกสงสัยเพราะฉะนั้นจึงได้คอยเฝ้าระวังแต่ว่าคอนโดก็เป็นผู้ชายที่อันตรายเกินกว่าที่ดัมราด้าคิดเอาไว้หลังจากที่ได้บอกลากับมิซ่าเรียบร้อยสติของดัมราด้าก็ตกอยู่ภายใต้อานัตของคอนโดไปแล้ววิธีการไม่แน่ชัดแต่ไม่ว่าดัมราด้าจะใช้วิธีไหนก็คลายไม่ออกตัวดัมราด้าก็ยังคงรู้สึกตัวแต่การกระทำของเขาก็กลับถูกคอนโดควบคุมเอาไว้ และระหว่างนั้นดัมราด้าก็คิดว่าเจ้าคอนโดไม่นึกเลยว่าจะควบคุมกระทั่งตัวเรา รู้อยู่หรอกว่ามันรอบคอบแต่ไม่คิดเลยว่าจะทำถึงขั้นนี้แต่ว่าสมกับเป็นท่านโยกิในเมื่อคลายออกไม่ได้ด้วยพลังของตนเองความหวังที่เหลือก็แค่พึ่งพาโยกิถ้าอย่างนั้นก็ต้องบอกให้รู้ถึงสถานการณ์ในตอนนี้ของตัวเขาเอง ตรงนี้แหละที่ยากที่สุดไม่ว่าจะมองยังไงก็จะเห็นว่าดัมราด้าทรยศได้อย่างเดียวมันเป็นแบบนี้และจะให้เชื่อใจกันก็คงจะไม่ไหวหรอกขนาดตัวดัมราด้าเองก็ยังคงถอดใจแต่ว่ายูกิก็มองออกจนได้ดัมราด้าก็ได้รู้สึกขอบคุณขณะเดียวกันก็ได้พูดเท่าที่คอนโดยอมให้พูดได้ ดัมราด้าก็พูดว่าท่านโยกิจะขอแสดงพลังของหัวหน้าอิมพีเรียลการ์เดียนแสดงพลังที่แท้จริงของลำดับที่2ให้ได้เห็นนะครับการควบคุมนี่ก็เป็นระบบอนุญาต การเคลื่อนไหวของดัมราด้าจึงได้ถูกจำกัดแม้จะอยู่ในสภาพนั้นแต่ดัมราด้าก็ยังคงพยายามที่จะปล่อยข้อมูลให้โยกิเท่าที่ทำได้การประกาศตัวก็เป็นหนึ่งในนั้น ถ้าโยกิได้รับข้อมูลทุกอย่างเท่าที่เขาจะให้ได้แล้วแล้วก็หลังจากนี้ก็คงจะหาทางใช้ให้เกิดประโยชน์ได้เองดัมราด้าก็คงเชื่อมั่นแบบนั้นและตั้งใจจะฝากฝังทุกอย่างไว้กับโยกิ และดัมราด้าก็คิดอีกว่าจากนี้แค่ท่านโยกิฆ่าเราได้ทุกอย่างก็จะจบสัญญาที่ให้ไว้กับฟาวารุดล่าท่านโยกิก็คงจะช่วยทำให้สำเร็จน่าเสียดายที่ไม่ได้เห็นด้วยตาตนเอง โยกิก็ต้องสืบทอดเจตนารมณ์ของดัมราด้าให้แน่เพื่อทำความทะเยอทะยานของโยกิเองให้เป็นจริงก็จำเป็นต้องทำเป้าหมายของดัมราด้าให้ลุล่วงไปด้วยไม่ได้ไกลเกินเอื้อมอีกแล้วดัมราด้าก็คิด และต่อมาโยกิก็ได้พูดว่าวางใจเถอะตั้งใจจะให้นายทำงานต่อไปอีกเพราะงั้นจะช่วยนะ พอในเช่นนั้นดัมราด้าก็พูดว่าฮ่าฮ่าขืนพูดจาอ่อนหัดแบบนั้นก็โค่นผมไม่ได้สิครับความพอใจที่เอ่อล้นขึ้นมาในใจแม้จะถูกควบคุมอยู่มันก็ยังไม่ได้หายไปไหนดัมราด้าก็ได้ปล่อยความรู้สึกไปตามหัวใจที่ชี้นำ และต่อมาบทก็ตัดมาฝั่งของคากาลี บนถนนใหญ่ในเมืองหลวงก็มีอัศวินราว30นายได้วิ่งวุ่นพวกคากาลีก็ทำตามคำสั่งของโยกิโดยวางแผนที่จะหนีออกจากเมืองหลวงตอนกลางคืนเพื่อมุ่งหน้าไปรวมตัวกับกองพลผสม จุดที่กองพลผสมตั้งค่ายอยู่นั้นก็อยู่ใกล้กับชายแดนของราชอาณาจักรคนแค ห่างจากทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของเมืองหลวงจักรวรรดิไปราวๆ500 กิโลเมตรเป็นระยะเวลาที่พวกพ่อค้าเล่ใช้เวลาสัญจรกันกว่า10 วัน ถ้าเป็นผู้ใช้พลังเวทสูงก็สามารถใช้ประตูเคลื่อนย้าย ที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วเมืองหลวงได้โดยจะเป็นเวทมนต์ชั้นสูงที่จะทำให้เดินผ่านประตูเมืองที่กำหนดเอาไว้ได้ภายในพริบตาทว่ามันก็ไม่ใช่ของที่จะใช้ได้พร้อมกันเป็นร้อยคนและในเมื่อมันเป็นสถานที่สำคัญก็ย่อมมีเวรเฝ้ายามหนาแน่น แม้จะบุกตอนกลางคืนก็ยังคงเกิดการปะทะกันอย่างแน่นอนคากาลีก็เลือกที่จะบุกเบิกเส้นทางด้วยตนเองโดยไม่ลังเล แทนที่จะเข้ามาปะทะกันตรงนี้เธอตัดสินว่าก่อนอื่นก็ควรจะต้องเตรียมกำลังรบให้พร้อมก่อนหากว่าเป็นสมาชิกชุดนี้ ทุกคนล้วนแต่เป็นยอดมนุษย์ระดับสัตว์ประหลาดถ้าวิ่งต่อเนื่องโดยไม่ได้หยุดพักเลยไม่กี่ชั่วโมงก็น่าจะไปถึงจุดหมายและในตอนนั้นเทียก็ได้พูดว่าท่านคากาลิไม่เป็นไรนะพอในเช่นนั้นคากาลิก็ตอบว่าไม่เป็นไรหรอกขอบใจที่เป็นห่วงนะเทีย คากาลิก็ได้ขอบคุณเด็กสาวผู้สวมหน้ากาก เคียที่วิ่งขนาบข้างอยู่คากาลิก็เป็นอดีตจอมมารมีอดีตที่หลังพ่ายแพ้ให้กับจอมมารเลออนก็ต้องเล่ร่อนอยู่ในสภาพ Spiritual Body อยู่หลายสิบปีสำหรับคากาลิจอมมารคาสลิมในตอนนั้นก็ยังไม่ได้เป็นสิ่งมีชีวิตแบบจิตแล้วแค่ประคองอัตตาของตนเองเอาไว้ได้ก็เต็มเกินหลังจากที่ผ่านพ้นอดีตแบบนั้นในที่สุดก็ได้ร่างเนื้อที่เรียกว่าโฮมอนคูดมาเพราะว่ายูกิ จากนั้นก็ได้ขัดเกลาความแข็งแกร่งของตนเองขึ้นอย่างไร้ซึ่งอุปสรรคดังนั้นในตอนนี้จึงมีพลังในการต่อสู้เทียบเท่าได้กับมนุษย์มารชั้นสูงและต่อมาเทียก็ได้พูดว่าหรืองั้นก็ดีแล้วล่ะเวลาแบบนี้ถ้าลาพัดอยู่ด้วยก็ดีสิพอได้ยินเทียพูดเช่นนั้นคากาลิก็พูดว่านั่นสินะถ้าเป็นลาพัดก็คงจะชนะดัมบาด้าไปแล้ว พอคากาลิพูดจบฟุตแมนก็ได้พูดว่าโฮโฮบอสเองก็แข็งแกร่งจะต้องเอาชนะแล้วกลับมาหาพวกเราได้แน่นอน พอได้เช่นนั้นเทียก็พูดว่านั่นสินะ ต่อด้วยคากาลิใช่แล้วล่ะคากาลิก็ได้ยิ้มและตอบกลับไปขณะในใจก็กลับร้อนรุ่มขึ้นมาเรื่อยๆสัญญาณเตือนภัยก็ยังคงไม่หยุดมาตั้งแต่เมื่อสักครู่นี้แล้วทำเอาคากาลิยิ่งรู้สึกกังวลเข้าไปอีก และเธอก็คิดว่าไม่ดีแน่แบบนี้ไม่ดีแน่ อาจจะเป็นแค่ลางสังหรณ์แต่ก็ได้มันช่วยชีวิตเอาไว้ได้ไม่รู้ตั้งกี่หนแล้วดังนั้นแม้คากาลิจะไม่มีหลักฐาน แต่ก็ต้องเตรียมแผนการอะไรเอาไว้สักอย่างจากนั้นจึงได้เบี่ยงเบนสายตาไปยังเทียและฟุตแมนซึ่งก็เป็นพวกพ้องที่ไว้ใจได้มากที่สุด และเธอก็ได้พูดว่าเรียกลาพัสมาพอนิชนาทั้งสองคนก็พูดว่าอะทั้งสองคนก็ตกใจกับคำพูดของคากาลีและคากาลีก็พูดอีกว่า บอกไปว่ากลับมาซะ ถ้าเป็นเทียกับฟุตแมนแล้วก็สามารถใช้ธุรกิจพูดคุยกับลาพาสไม่ว่าจะอยู่ห่างไกลกันแค่ไหน พวกตัวตลกก็เชื่อมโยงถึงกันได้ และเทียก็ได้พูดว่าลาพาสกำลังไปส่งข่าวอยู่ พอดีเช่นนั้นคากาลิก็พูดว่าไม่เป็นไรเร็วเข้าเสียงเตือนภัยที่มีแต่คากาลิได้ยินได้ดังขึ้นมายิ่งกว่าเดิม ไม่มีเวลามาอธิบายแล้วพอตัดสินใจได้แบบนี้คากาลิก็ได้ปล่อยเทียไว้ แล้วได้ออกคำสั่งต่อไปทุกคนรีบถอยห่างออกจากตรงนี้แล้วก็หาทางเอาชีวิตรอดไปให้ได้ด้วยตนเองคากาลิก็ได้เงียบไปทั้งที่เธอก็ยังคงอยากตะโกนไปมากกว่านี้สิ่งที่ขาดหายไปก็คือและไปรวมตัวกับกองพลผสม ไม่ทันจะได้ตะโกนคำพูดออกไปจนจบ ก็รู้ตัวแล้วว่ามาสายเกินไป ในตอนนั้นก็ได้มีคนพูดว่าน่าตกใจนะก็ว่าลบกลิ่นอายหมดแล้วแท้ๆก็ยังอุตส่าห์รู้ตัวได้อีกขณะที่พูดแบบนั้นผู้ชายคนหนึ่งที่สวมเครื่องแบบทางทหารก็ได้ก้าวออกมาจากมุมมืด ร้อยโทคอนโดนั่นเองไม่เพียงแต่คอนโด แต่ก็ยังคงได้ยินเสียงของคนหลายคนได้ล่องลอยเข้ามาจากด้านบนหลังคาตามท้องถนนใหญ่จำนวนราว50คนได้ทว่าแต่ละคนก็ล้วนมีรังสีกดดันท่วมท้นพอเห็นเช่นนั้นคากาลีก็ได้พูดว่า Imperial Guardian พอคากาลีพูดเช่นนั้นคนโดก็พูดว่าถูกต้องเลิกขัดขืนโดยเปล่าประโยชน์และยอมแพ้แต่โดยดีถ้าทำแบบนั้นจะมอบเกียรติตายเพื่อฝ่าบาทลูเดล่าให้พอคนโดพูดเช่นนั้นคากาลีก็พูดว่าเหลือเข้าใจล่ะร้อยโทคนโดคุณคือหัวหน้าของ Imperial Guardian สินะ แม้จะถูกพูดจี้ด้วยสีหน้าที่ไร้อารมณ์ของคนโดก็ยังคงไม่เปลี่ยนไม่ได้ตอบรับหรือปฏิเสธแต่เพียงแค่นั้นก็เพียงพอแล้วสำหรับคากาลีพวกคากาลีก็ก่อกลุ่มกันเฝ้าระวังพวกอัศวินที่ยืนห้อมล้อมพวกตนอยู่ เมื่อเป็นแบบนี้ก็หลีกเลี่ยงการต่อสู้ไม่พ้นแล้ว The Royal Knight ที่สวมยุทโธปกรณ์ระดับ Legend พร้อมเซต แม้ความสามารถจริงๆจะสูสีกันแต่ก็มีความห่างชั้นของยุทโธปกรณ์มากเกินไป อาจจะเสียเปรียบอย่างยิ่งยวดแต่ลูกน้องของโยกิก็ไม่มีใครที่จะตัดใจเอาตรงนี้และในระหว่างนั้นโทเนะก็ได้พูดว่าเฮ้อเอาก็เอาสิกลับกันก็อาจจะช่วยประหยัดเวลาได้พอดีเลยพอโทเนสพูดจบอาเรียก็ได้พูดว่าตามนั้นแหละขอดูพลังที่แท้จริงของพวกรักษาพระองค์หน่อยเถอะพอโทเนสที่ปางตายเมื่อสักครู่นี้มีไฟขึ้นมา อาเรียหรือเฮโร่ก็ตามด้วยทันทีด้วยความที่ว่าเป็นผู้ที่มีพลังเหนือมนุษย์จึงไม่คิดจะยอมแพ้ทั้งที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ในระหว่างนั้นคากาลิก็ยังคงพยายามวิเคราะห์สถานการณ์อย่างเยือกเย็นต่อไป โอกาสที่จะมีชีวิตรอดไปได้ทุกคนก็ได้เข้าใกล้ศูนย์ไปทุกทีสถานการณ์ตอนนี้เป้าหมายการเอาชนะในด้านกลยุทธ์ก็คือการไปรวมตัวกับกองพลผสม พร้อมกับพวกพ้องให้ได้จำนวนมากที่สุด เพื่อการนั้นจำเป็นต้องถ่วงเวลาจนกว่าที่โยกิจะจัดการกับดัมบาด้าได้จนกว่าที่ลาพาสจะมาช่วยต้องถ่วงเวลาอันแสนสำคัญนี้เอาไว้ให้ได้นี่แหละคือหน้าที่ของคากาลีและคากาลีก็คิดในใจว่าเอาล่ะถ้ามีฝั่งไหนมาทันเวลาก็ดีอยู่หรอกแต่จะทำยังไงดีนะขณะที่คิดแบบนั้นคากาลีก็ได้ก้าวออกไปตรงด้านหน้าของคนโดก้าวหนึ่ง แล้วในตอนนั้นคนโดก็พูดว่าโหแกจะเป็นคู่มือให้ฉันเหรอ และคากาลีก็ตอบว่าพลังของทหารรักษาพระองค์ตัวท็อปจะมีแค่ไหน ขอตรวจสอบหน่อยเถอะคากาลีก็ได้ตอบกลับไปแบบนั้นแต่ก็รู้ดีว่าพลังของตนเองนั้นห่างชั้นกับคนโดมากเป้าหมายของคากาลีก็คือการใช้ตนเองเป็นนกต่อแล้วเธอก็คิดในใจว่าถึงจะเอาชนะไม่ได้อย่างน้อยก็ต้องถ่วงเวลา ขณะตั้งใจแบบนั้นก็ได้ตั้งท่าเข้าหาคนโด กลับกันคนโดก็ไม่ได้มองเห็นคากาลีในสายตาเอาแต่ถอนหายใจอย่างเหนื่อยหน่ายกับการต่อสู้ที่เกิดขึ้นโดยรอบ แล้วเขาก็พูดว่าฉันเกลียดอะไรที่เปล่าประโยชน์ไม่คิดจะร่วมถ่วงเวลาด้วยหรอกนะอุดมคติมันก็ชนะสงครามไม่ได้เข้าใจไว้ด้วยพอดีเช่นนั้นคากาลิก็พูดว่าก็ไม่รู้สินะถ้าภาวนาเข้าหน่อยก็อาจจะได้เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นมาก็ได้ พอคาการิพูดเช่นนั้นคนโดก็พูดว่า น่าขันอดีตจอมมารอย่ามาละเมอหน่อยเลย พอได้ยินแบบนั้นคาการิก็ได้แดะลิ้นเรื่องที่ตนเคยเป็นจอมมารมีแค่เพื่อนพ้องที่ไม่กี่คนที่รู้ แต่คนโดกลับได้ผงออกมาอย่างง่ายดายสรุปคือ เขาคิดว่าข้อมูลแค่นี้ก็เป็นเรื่องเล็กน้อยไม่ผิดแน่ และต่อมาคาการิก็ได้พูดว่าโดนหยามเข้าแล้วสิ และคนโดก็ตอบว่าก็ไม่ได้ตั้งใจแบบนั้นหรอกที่สำคัญ จะบอกอะไรเอาไว้ให้หนึ่งอย่างแล้วกัน พวกแกก็คงคิดจะไปรวมตัวกับกองพลผสม แต่ไม่มีประโยชน์หรอก เพราะว่าเมื่อครู่นี้องค์จักรพรรดิได้ทรงจะทัพไล่ล่าออกไปด้วยพระองค์เองแล้วพอดีเช่นนั้นคาการิก็พูดว่าว่าไงนะ การที่จักรพรรดิจะออกรบเองมันก็เป็นสถานการณ์ที่ผิดปกติ แต่คาการิก็สงสัยที่คำพูดว่าทัพไล่ล่า และในตอนนั้นคนโดก็พูดว่าแน่อยู่แล้วนี่ สิ่งสำคัญมีแค่คนที่แข็งแกร่ง ถ้าถวายความจงรักภักดีต่อฝ่าบาทดูลล่าก็ว่าไปอย่าง แต่พวกทหารปลาซิวปลาสร้อยที่วิวัฒนาการไม่ได้น่ะไม่จำเป็นหรอก พอคอนโดผู้เช่นนั้นคาการิก็ได้ถามว่า หมายความว่า คาการิก็ยังพูดไม่จบคอนโดก็ได้พูดว่าไม่เข้าใจหรือที่พวกแกยังมีชีวิตรอดอยู่ได้ตอนนี้ก็แค่ เพราะยังมีโอกาสที่จะวิวัฒนาการได้อยู่เท่านั้นแหละ ทุกอย่างก็ล้วนเป็นไปตามแผนการของฝ่าบาทลูดาร่าทั้งนั้น และต่อมาคาการิก็ได้พูดว่าพูดบ้าอะไรจะบอกว่ามองแผนการของพวกเราออกหมดหรือไง คาการิก็ได้แผดเสียงออกไปและคนโดที่เหลียบมองคาการิอย่างไม่ได้สนใจแล้วบอกว่า ถามอะไรโง่ๆอย่าบอกนะว่าคิดว่าจะตบตาฉันในเมืองหลวงนี้ได้จริงๆ ในใจของคาการิก็มีไฟโทสะมืดสลัวจุดขึ้น นามของไฟนั้นก็คือความเจ็บใจ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้ได้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้า